ปัจจัยการผลิตในสวนทุเรียนของเราเนี่ยก็มีหลายตัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงฮอร์โมนนะฮะ แม้กระทั่งตัวยิปซัมนะฮะอย่างยิปซัมของ GreenCal ตัวเนี้ย ที่ผมเลือกใช้นะครับเพราะว่าข้อแรกเลยบริษัทเขาก็มีความมั่นคงนะครับแล้วก็เชื่อถือได้ แล้วก็ได้รับผลิตภัณฑ์นะครับได้รับการรับรองจากกรมวิชาการเรียบร้อยแล้วนะฮะและที่สำคัญถ้าเราจะให้ชัวร์ แล้วก็ไม่ให้เป็นปัญหาอย่างในปัจจุบันเนี่ยเรื่องของแคดเมียมเรื่องของโลหะหนักที่อาจจะอยู่ในปัจจัยการผลิตของเราเนี่ยซึ่งชาวสวนเราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะฮะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราไปขอ test report จากบริษัทผู้ผลิตหรือจากเซลล์เราก็ได้นะที่เรารู้จักเขาเนี่ยขอเข้ามาเลยก่อนที่เราจะซื้อเนี่ยว่าเอ้ย finish product ที่อยู่ในเนี้ยปลอดภัยไหมมีอะไรอยู่ในนี้บ้างนะครับอย่างของผมที่ผมขอมาเนี่ยผมก็ดูแล้วแหละ โอเคเลยแคดเมียม not detect ถือว่าดีมากนะครับแล้วก็มี องค์ประกอบที่อยู่ในข้างในนี้ถือว่าตรงตามที่เขานำเสนอนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราใช้ปัจจัยการผลิตในสวนนะครับทุกๆอย่างเลยก็ควรที่จะต้องได้รับการรับรองจากกรมวิชาการให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เวลาเราใช้เราก็จะมั่นใจและที่สำคัญมันก็จะไม่มีปัญหากับทุเรียนไทยไม่มีปัญหากับเรื่องของการส่งออกทุเรียนนะครับข้อนี้สำคัญมาก